สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่อง Srisunglaw นะครับวันนี้อยู่ในช่วงของประสบการณ์ทนายความที่ผมเนี่ยและน้องๆทนายความสำนักงานเนี่ยก็จะเอาประสบการณ์ตัวอย่างคดีที่น่าสนใจที่ประทับใจเนี่ยมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับฟังอยู่ภายใต้กรอบว่าจะต้องไม่มีการเปิดเผยชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องมาเพื่อเป็นแนวทางเป็นความรู้เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจน้องฟลุ๊คครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการต่อสู้คดีอะไรกันครับ
เป็นคดีอาญาค่ะ
เป็นคดีอาญานะครับคดีอาญานี้เป็นคดีข้อหาอะไรครับ
บุกรุกค่ะ แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ค่ะ
ข้อหาบุกรุกแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์
ใช่ค่ะ
คดีนี้เป็นคดีที่เท่าไหร่ในชีวิตครับในการต่อสู้คดีนี้
เป็นคดีแรกเลยค่ะ คดีอาญาคดีแรกเลยค่ะ
ก็คือเป็นคดีอาญาคดีแรกในชีวิตเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
น้องฟลุ๊คปัจจุบันเป็นทนายความมานานแค่ไหนแล้วครับ
เป็นมาประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะ
เกือบสองปีนะครับแต่อันนี้คือคดีแรกในชีวิตเลยที่ได้ต่อสู้คดีอาญาหนูได้รับมอบหมายงานจากใครครับ
ใช่ ใช่ค่ะ จากพี่เพชรค่ะ
จากผมเองนะครับน้องฟลุ๊คเนี่ยก็เป็นทนายอยู่กับผมมาตั้งแต่เป็นเสมียนแล้วนะครับ
ค่ะ
อยู่กันมาก่อนเป็นทนายน่าจะหกเดือนมั้งหรือปีนึง
เกือบปีค่ะ
เป็นเกือบปีก่อนจะมาเป็นทนายนะครับแล้วก็ปัจจุบันเป็นทนายความและผมก็เห็นว่าน้องมีความสามารถคือเคสเนี่ยที่มาที่ไปมันเกิดจากลูกความเก่าผมซึ่งเป็นลูกความเก่าที่ค่อนข้างจะยากจนนะครับเขาก็ฝากเพื่อนเข้ามาว่าเพื่อนเขาเนี่ยถูกดำเนินคดีอาญาข้อหาบุกรุกซึ่งผมก็ดูแล้วเขาไม่ได้กระทำความผิดนะนะเพียงแต่ว่าผมเองเนี่ยก็เป็นหัวหน้าสำนักงานผมดูแลวคดีเนี่ยไม่ยากผมดูแลคดีเนี่ยไม่เกินมือของน้องทนายฟลุ๊คแล้วก็มีน้องทนายบอลอีกคนที่ผมจะเอาเข้าไปช่วยนะครับผมมองว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้ใช้ความรู้ความสามารถในการขยับขึ้นไปจากที่เคยว่าความคดีฟ้องชู้ฟ้องหย่าอะไรเนี่ยก็เริ่มมาเป็นคดีอาญารายละเอียดคดีเนี่ยน้องฟลุ๊คอ่าน้องฟลุ๊ครับเป็นทนายความในชั้นอะไรแล้ว
ไปสืบพยานเลยค่ะ
ในชั้นสืบพยานนะครับชั้นสอบสวนเนี่ยเขาไม่ได้มาหาเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็เป็นในชั้นสืบพยานเลยในชั้นเริ่มทำงานว่าความเลยนะครับเรื่องราวรายละเอียดในคดีเนี่ยมันเป็นยังไงครับน้องฟลุ๊ค
ค่ะ ค่ะ ก็คือเดิมเนี่ยที่พิพาทกันนะคะโจทก์ร่วมเนี่ยเขาก็อยู่กับภรรยา
อืม
ทีเนี้ยพอเขามีเรื่องทะเลาะกันอะไรก็ตามเนี่ยเนาะเขาก็ทางภรรยาเนี่ยก็เลยให้โจทก์ร่วมเนี่ยออกไปจากที่ดิน
อืม อ่า
แต่ก่อนจะออกไปจากที่ดินนะคะ เขาได้มีการลงปลาชะโดไว้ในบ่อก่อนที่เขาจะออกไปอ่ะทีเนี้ยพอเขาออกไปเนี่ยทางภรรยาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเลี้ยงปลาแหละแต่ด้วยที่ความเขาไม่เคยเลี้ยงเนาะเขาก็เลยอ่ะเลี้ยงไม่ได้สุดท้ายเขาก็เลยเอาปลาเนี่ยออกไปขาย
อ๋อ อ๋อ อืม ปลาชะโดไปขาย
ใช่เพราะว่าเขาเลี้ยงไม่ได้
อ๋อ เพราะเขาเลี้ยงไม่ไหวนะครับพื้นที่พิพาทเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของใครครับ
เป็นพื้นที่ของวัดค่ะ
วัดอ่าธรณีสงฆ์
ใช่ค่ะ
เป็นที่ธรณีสงฆ์ซึ่งเขาก็มีการปล่อยเช่าให้กับ
ใช่ ใช่ค่ะ
บุคคลนะครับแล้วแต่เดิมใครเป็นคนเช่าที่ดินแปลงเนี้ย
เดิมเนี่ยคือพ่อแม่ของภรรยาโจทก์ร่วม
พ่อแม่ของภรรยาโจทก์ร่วมนะครับเป็นคนเช่า
ใช่ ใช่ อืม
แล้วต่อมาภรรยากับโจทก์ร่วมก็แยกทางกันนะครับโจทก์ร่วมเขาบอกเขาเป็นคนทำอะไรต่อในที่ดินแปลงนี้
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนลงปลานู่นนี่นั่นเนี่ยปลาเป็นของเขา
แล้วการเช่าอ่ะ
การเช่าเนี่ยคือเขาเช่าจากพ่อกับแม่ของภรรยา
อ๋อ คือคือคือเขาไปขอเช่าจากพ่อแม่ภรรยาต่อนะครับแต่ตอนนี้เลิกกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เลิกกันเนี่ยก็มีการเอาปลาชะโดลงเมียก็เฮ้ยเมียบอกเลี้ยงไม่ไหวไว้ปลาชะโดก็เอาออกแล้วแล้วแล้วทำอะไรต่อในที่ดิน
ใช่ค่ะ ก็เลยคิดว่าเอาไปปล่อยเช่าต่อดีกว่า
อืมอืม
อืมเพื่อที่จะได้ได้เงินมาใช้เนาะ
อ๋อแล้วเรามาถูกฟ้องได้ยังไงเนี่ย
อืม ก็เราเนี่ยแหละค่ะที่เป็นคนเข้าไปเช่าต่อนั่นเองใช่
อ๋อก็คือคือเราไปขอเช่าที่ดินแปลงนี้ต่อ
ใช่
เนื้อที่กว้างไหมที่ดินแปลงนี้
ก็มีบ่อ สี่บ่อค่ะ
มีบ่ออยู่ประมาณสี่บ่อนะครับอยู่ที่จังหวัดอะไรบอกได้
ใช่ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็คือเช่าวัดหลวงพ่อโสธรนั่นแหละ
ใช่ค่ะใช่
อยู่นะครับอ่ะทีนี้พอเราเข้าไปเช่าเราไปทำอะไรในที่ในที่ดิน
เราก็ไปเลี้ยงกุ้งค่ะ
เราก็ไปเลี้ยงกุ้ง
ใช่
แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอ่ะ
ก็ระหว่างที่เราจะก่อนเราจะเข้าไปเลี้ยงค่ะเราก็ต้องทำการปรับถ่ายพื้นที่ทีเนี้ยระหว่างที่เรากำลังเคลียร์พื้นที่เนี่ย
อืม อืม
โจทก์ร่วมเขาดันมาเห็น
อืม
เขาก็เลยว่าเฮ้ยเราเข้ามาได้ยังไงนี่มันเป็นที่ของเขา
แต่ตอนนั้นเขาเลิกกับ
เลิกแล้วใช่แล้วเขาก็ออกจากที่ไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
เลิกกับภรรยาแล้วนะครับ อืม คดีของเราเนี่ยก็คือเขาทะเลาะกับภรรยานะครับเขาเห็นมีคนเช่าที่ของภรรยา
ใช่ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาบอกว่าเฮ้ยมาเข้ามาในที่ผมได้ยังไง
ใช่ ใช่
อ่าแล้วยังไงต่อ
เขาก็โวยวายว่าแล้วปลาเขาละหายไปไหนไอ้ต้นกล้วยเขาที่ปลูกไว้ละหายไปไหนแล้วไอ้เครื่องมือเครื่องใช้เขาทำไมมันพังมันหายไปคือเราเป็นคนทำอะไรเงี้ยเขาก็หาว่าเราทำใช่
อ่า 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 เขาหาว่าเราเนี่ยไปลักปลาเขาไปทำลายข้าวของเขาไปทำอะไรเขาเขาก็เลยทำไง
ค่ะ ค่ะ เขาก็เลยไปแจ้งความ
แจ้งความดำเนินคดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นความน่าเสียดายอย่างหนึ่งว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาหาเราตั้งแต่ในชั้นสอบสวนนะครับ คือถ้าเกิดเขามาหาเราตั้งแต่ในชั้นสอบสวนเนี่ยนะครับ ตัวพี่ก็คงจะแนะนำว่าเฮ้ยแบบนั้นก็ต้องเอาพยานหลักฐานข้อมูลต่างๆเนี่ยไปสอบให้มันชัดเจนว่ามันไม่ได้กระทำความผิดนะครับ ทีนี้เขาไม่ได้มาหาเราคือมาหาเราเนี่ยตอนที่จะสืบพยานแล้ว คดีนี้หนูสอบข้อเท็จจริงแล้วหนูมีการตั้งประเด็นข้อต่อสู้ว่ายังไงบ้างครับ
ก็ประเด็นแรกเลยค่ะคือเราขาดเจตนา
อืม อือฮึ
อ่าคือเราเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะบุกรุกหรือว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำให้ทรัพย์เขาเสียหายคือเราเข้าใจว่าที่ดินที่เราเข้าไปทำทุกอย่างเนี่ย
อือฮึ อืมอืม
คือเป็นของภรรยาเขาแล้วเราเข้าไปโดยที่ถูกต้องมีการเช่าถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ แล้วได้ทำสัญญาเช่าแม่กับภรรยา
ไม่ได้ทำค่ะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเวลาเขาทำสัญญาเช่าหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะไปจ่ายเงินต่อหน้าผู้ใหญ่บ้าน
อืม คือคือชาวบ้านน่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ก็คือใส่งานต่อต่อหน้าอ่าผู้ใหญ่บ้านนะครับก็มีการเช่าจากภรรยาเขา
ใช่ค่ะ
ส่วนภรรยาเขากับแฟนเขาจะทะเลาะอะไรกันเราไม่รู้
อืม
แล้วก็เข้าไปทำประโยชน์ไปทำอะไรตามตามสัญญาเช่านะครับซึ่งซึ่งถ้าข้อเท็จจริงตรงนี้มันเข้าสู่สำนวนมีการนำสืบพยานฐานนำสืบผู้ใหญ่บ้านนำสืบอะไรเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถึงขั้นถูกฟ้องนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
ทีนี้พอถูกฟ้องไปแล้วก็ตั้งประเด็นว่าหนึ่งคือไม่มีเจตนา มีประเด็นอื่นอีกไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวโจทก์ร่วมเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนเช่าที่
อือฮึ
จากวัดคือเขาเนี่ยไม่พูดง่ายๆคือเขาไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องอะไรกับที่เลยเป็นแค่อดีตสามี
เป็นลูกเขย
ใช่ค่ะ
เป็นลูกเขยคือคือความจริงไม่ใช่เจ้าของ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ มามาเคลมเฉยๆ
ใช่ค่ะ
มามากล่าวอ้างมาหาเรื่องเฉยๆนะพูดตามตรงคดีนี้ก็เลยมีการต่อสู้กัน
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝ่ายโจทก์มีการสืบพยานกี่ปากครับ
อ่าสืบสี่ปากค่ะ
โอ้โหสืบสี่ปากเลยเหรอปากแรกก็ต้องเป็นผู้เสียหาย
ใช่ใช่ อ่าใช่ค่ะ
อ่ะกระบวนการตอนที่ผู้เสียหายเบิกความแล้วกระบวนการถามค้านผู้เสียหายเป็นไงบ้าง
อืม ตัวผู้เสียหายในโจทก์ร่วมเขาก็เบิกความแต่การเบิกความเขาเนี่ยเป็นการเบิกความกลับไปกลับมาตอนแรกบอกอย่างนึงเหมือนในชั้นสอบสวนนะพูดอย่างนึงมาเบิกความในชั้นศาลก็อีกแบบนึง
อืม อืม อืม
อ่าแล้วก็ที่ตัวฟลุกเองถามค้านนะคะก็จะถามค้านเน้นไปในประเด็นที่ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็น ผู้เช่าที่
อืมอืม
แล้วก็ตัวเขาเองนะที่เขามาฟ้องเนี่ยเขาไม่ได้มีหลักฐานเลยว่าเราเป็นคนทำมันเป็นการที่คาดคะเนของเขาไปเองแล้ว
อืม หลักฐานเช่าที่ก็ไม่มีแล้วก็ตอนคำตอนตอนตอนให้การชั้นสอบสวนก็ให้การแบบนึง
ใช่หลักฐานว่าเราทำก็ไม่มี อืม ใช่ค่ะ
พอมาใช้ชั้นศาลอยากจะปรับให้รูปคดีมันแน่นขึ้นก็ให้การอีกแบบนึงแล้วก็ไม่มีหลักฐานว่าเราเป็นคนทำให้เกิดความเสียหายอะไรเพียงแต่ว่าเข้ามาแล้วเห็นเราก็ถามค้านไปประเด็นนี้แล้วเป็นยังไงบ้างศาลได้บอกอะไรทางฝ่ายโจทก์ไหมตอนสืบ
ใช่ค่ะ ใช่ ศาลเขาก็พยายามไกล่เกลี่ยคืออยากให้ตัวโจทก์ร่วมเนี่ยเขาก็เหมือนถอนไปเพราะว่าตัวภรรยาเขาที่มาเบิกความเนี่ยภรรยาเขาก็มาเบิกความรับเองว่าตัวเขาเองเนี่ยนะเป็นคนเอาเป็นคนเอาปลาไปเองเป็นคนปล่อยเช่าเอง
อืม เป็นคนทำ เออเออ ตัวโจทก์ร่วมฟังไหม
ไม่ฟังค่ะเขาก็ยืนยันเขาจะสืบพยานต่อ
ไม่ฟัง ก็ถามค้านไปทีนี้อ่ะทีนี้พอสืบโจทก์ร่วมแล้วมันมีใครกับสามปากมีพนักงานสอบสวนปากปิดท้ายปากหนึ่งแหละ
ใช่ค่ะ อืม พนักงานของวัดค่ะ
อ๋อเจ้าพนักงานของวัดเขามาเบิกความว่าไงเจ้าพนักงานของวัด
ใช่ คือเขาจะมาเบิกความในประเด็นที่ว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของที่
แล้วเขาเบิกความว่าไง
เขาก็เบิกความมาว่าเจ้าของที่จริงๆนะตอนที่ตัวจำเลยเขา
เข้าไปทำประโยชน์
ตัวจำเลยเข้ามาเนี่ยภรรยาของโจทก์ร่วมเนี่ยเขาเป็นคนมาเช่าแทนแล้ว
อ๋อ
ใช่คือเดิมเนี่ยมันเป็นของพ่อเขาจริง
เป็นพยานโจทก์แต่เบิกความเหมือนพยานจำเลยเลยแบบนี้เออ
ใช่เพราะว่าตอนเบิกความเนี่ยตัวโจทก์ร่วมเองเขาก็อารมณ์เสียเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาไม่ได้คิดมาว่าจะมาตอบแบบนี้
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเขาก็เป็นพนักงานรัฐเขาก็ใช่เขาเบิกความตามความจริงค่ะใช่
เขาก็เบิกความไปตามความเป็นจริง อ่าเป็นพยานคนกลาง
ใช่ค่ะ
ก็ยิ่งยิ่งยิ่งแล้วเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
เขาตั้งโจทก์ร่วมไอ้เขาที่ไอ้โจทก์ร่วมเขาตั้งทนายความโจทก์ร่วมมาเป็นโจทก์ร่วมได้ป่ะเนี่ย
มาด้วยค่ะ
อ๋อมีโจทก์ร่วมทนายความโจทก์ร่วมมาอีกนะเป็นผมผมแนะนำให้ถอนไม่ได้คดีแบบ
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะทีนี้อ่ะแล้วมีใครอีกปากหนึ่ง
แล้วก็มีภรรยาใหม่ของเขาค่ะ
เอาเมียใหม่มาเบิกความอีก
ใช่ใช่
<laughs> มาเบิกความว่าอะไรเนี่ยเมียใหม่นะ
ก็ไม่ได้เบิกความอะไรเท่าไหร่ค่ะส่วนมากเขาก็เป็นสิ่งที่เขารับฟังมาจาก
เออ
ผู้เสียหายค่ะ
เจริญ <laughs> สืบแบบนี้
ใช่ใช่แล้วเราก็มีอีกปากหนึ่งด้วยค่ะพี่เพชรอีกปากหนึ่งอะคือคนที่เขา
นะครับ อืมอ่า สรุปเป็นห้าปากอ่ะ
ใช่คนที่เขาขายปลาให้กับ
อ๋อ
ที่เขามาลงปลาให้อะค่ะ
ซึ่งผมเข้าใจว่าคดีเนี้ยแหมเขาเรียกค่าเสียหายสนุกเลยนะเขาเรียกค่าเสียหายมาหมดเท่าไหร่
อืม อืม สามล้านกว่าเลยใช่
สามล้านกว่านะครับปลาชะโด <laughs> ลูกปลาชะโดเนี่ยนะครับ
ใช่
กับของอะไรเนี่ยคือ
อืม
เรียกเขาเรียกว่าเรียกกะเอารวยเลยครับ
ใช่เพราะเขา
เลี้ยงปลางวดนี้ไม่ได้คือ
เออ
คุณเลี้ยงปลาไงได้สามล้านก็ไม่รู้นะ
เขาบอกเขาเคยทำได้เขาน่าจะทำได้อีกอะไรเงี้ยค่ะ
เออนะครับประมาณนี้นะครับเขาก็เรียกมาคือหมายความว่าพยานปากวัดก็เบิกความเป็นประโยชน์กับเรานะครับพยานปากเมียใหม่ก็แค่เป็นพยานบอกเล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีใครคนนะ คนขายปลาชะโดก็มาเบิกเรื่องของความเสียหายเท่านั้นเองหนูหนูถามคนขายปลาชะโดว่าไงเนี่ย
อ่าคนขายปลา ใช่ ก็ถามเขาว่าปลาชะโดเนี่ยเวลาที่มันตัวเล็กหรือถ้าเลี้ยงไปแล้วไม่ได้มีใครให้อาหารเนี่ยสุดท้ายมันก็จะตายไปเองถูกไหมมันก็จะไม่ได้มีค่ามีราคา
อ๋อ อ๋อเพราะความจริงคือข้อเท็จจริงเนี่ยพอเขาเลี้ยงเสร็จปุ๊บเขาก็ปล่อย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ตัวเขาเองที่มาเบิกความเนี่ยเขาก็เบิกความว่าปลาที่เขาเอามาลงบ่อเนี่ยมันไม่ใช่บ่อที่พิพาทค่ะพี่เพชรมันเป็นบ่อที่อยู่ที่จังหวัดชลบุรีคนละบ่อกัน
อ่า <laughs> อ๋อหมายความว่าไอ้คนที่เอาเอามาเบิกความเรื่องปลาชะโดบอกผมเอาปลาชะโดจริงผมขายปลาชะโดเขาจริงแต่ผมไปเลี้ยงชลบุรีไอ้ฉะเชิงเทราผมไม่รู้
สุดท้ายแล้ว ใช่ ใช่ใช่ ใช่เขาไม่ได้มาลงบ่อนี้ใช่เขาไม่ได้มาลงบ่อนี้
เออเจริญเนี่ยนำสืบกันแบบนี้นะครับ ก็แบบนี้ครับทีนี้อ่ะทีนี้ฝ่ายจำเลยเราสืบใครบ้างอ่ะ
ก็มีตัวจำเลย
อ่าจำเลยก็มาเบิกตามแนวข้อต่อสู้ที่เราได้อธิบายไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
ไอ้จำเลยก็เป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
เป็นผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชายพี่จำไม่ได้แล้ว <laughs> พี่ว่าเพราะว่าเพราะว่าพี่จำได้ว่าคนที่มาหาพี่เป็นผู้หญิง
อ๋อเป็นภรรยาเขา
เป็นภรรยาเขาคนที่จ่ายเงินคดีเนี่ยพี่คิดค่าทนายเขาถูกมากเลยพี่สงสารเขาแล้วผ่อนด้วยผ่อนหลักพันต่อเดือน
ใช่
<laughs> เกือบปีกว่าจะผ่อนหมดเพราะว่าคดีมันนานนะครับทีนี้ก็มีการสืบตัวจำเลยอ่ะสืบใครอีก
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็มีภรรยาจำเลย
อ่าภรรยาจำเลยมาสืบเรื่องอะไรอ่ะ
มาสืบเรื่องที่ตอนที่เขาไปทำสัญญากันที่ว่ามีการจ่ายเงินมีอะไรเงี้ยคือภรรยาเขาอะเป็นคนกดเงินออกมาเองเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อทำสัญญาเช่ากับภรรยาของจำเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วแล้วแล้วมีสืบใครอีก
อ่าแล้วก็มีภรรยาของโจทก์ร่วม
อืมภรรยาของ
ภรรยาอดีตภรรยาอืม
อดีตภรรยาของโจทก์ร่วมก็คือที่เป็นลูกหลานของคนเช่าที่แล้วก็เป็นคนปล่อยเช่าที่ให้กับเรานะครับก็มายืนยันว่าฉันเนี่ยแหละนะครับเป็นคนให้เขาเช่าเอง
คนที่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ฉันเนี่ยแหละเป็นคนเอาลูกปลาของเองเนี่ยเอาไปทิ้งเองแล้วฉันเป็นคนรื้อเป็นคนอะไรทั้งหมด
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉันเป็นบอกคนบอกว่าเจ้าของฉันเองแล้วจริงๆมันก็คือของเขานั่นแหละมีการสืบใครอีกไหม
มีอีกคนหนึ่งค่ะก็คือหลานของภรรยาเพราะว่าเขาเป็นคนที่เหมือนช่วยตอนที่วิทย์ปลาไปขายเขาเป็นคนเอาปลาไปขายเองใช่ใช่ค่ะ
อืม อ๋อมายืนยัน อันนี้ไอ้คดีเนี้ยโอเคก็สืบมีมีพยานจำเลยเท่านี้นะครับเฮ้ยถามนิดนึงพนักงานสอบสวนคดีนี้เบิกความว่าไงบ้างเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ เขาไม่ได้เข้าเบิกค่ะ
อ๋อ
หมายถึงว่ามันรับกันไปค่ะ
อ๋อรับพนักงานสอบสวนทีนี้พอสืบพยานเนี่ยเห็นบอกวันนั้นเป็นไงการสืบสืบทั้งหมดกี่วัน
ใช่ สองวันค่ะ
สองวันหนูเป็นยังไงบ้าง
ก็สืบถึงประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มปากสุดท้าย
ฮะสืบพยานกันถึงทุ่มนึงเลยเหรอ
ใช่ค่ะวันสุดท้ายนี่คือดึกมากประมาณสองทุ่มกว่าเลยก็อ้วก
อ๋ออ้วกอ้วกที่ศาลเลยอ้วกในบัลลังก์เลย
ใช่ก็ไปไม่ไม่ค่ะไปให้ทนายบอลเนี่ยช่วยถามปากสุดท้ายปากสุดท้ายเพราะว่าตัวฟุกเองเนี่ยถามไม่ไหวแล้วก็ลงไปอ้วกที่ห้องน้
อ๋อ อ๋อคดีนี้คือสืบร่วมกับนายบอทนายบอล
ำใช่ค่ะ
คือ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 อธิบายอย่างนี้คือพี่เองเนี่ยก็หนึ่งก็เป็นคดีอาญาคดีแรกของเราใช่ไหมพี่ก็ต้องมีทนายที่เป็นรุ่นพี่
อืม ค่ะ
ต้องไปค่อยด้วยช่วยดูนะครับช่วยดู <laughs> ซึ่งซึ่งก็ทนายบอลก็ไปด้วยทุกครั้งแต่เราเป็นคนขึ้นถามแต่ว่าปากสุดท้ายเนี่ยคือไม่ไหวจริงๆเครียดมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ใช่ไปด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ไหวจริงๆใช่ มันเครียดมากค่ะมันแบบว่าเหมือนกินข้าวไม่ลงมาตั้งแต่วันก่อนแล้วแบบไม่ค่อยกินอะไรแล้วมันก็เหมือนเครียด
อืม ทำไมอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
คือพอมันเป็นคดีอาญาค่ะพี่แล้วเราเป็นจำเลยเนาะเราก็รู้แหละว่าคดีเนี่ยมันมันชนะได้อยู่แล้วแต่เราก็เครียดคือกลัวเขาทำเขาติดคุกถ้าเราทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยยิ่งเครียดเข้าไปอีก
อืม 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 อืมอืม อืม อืมอ่าน้องทนายบอลก็เลยมาถามค้านให้ในปากสุดท้ายนะครับสรุปผลคำพิพากษาออกมาว่ายังไงครับ
อืม ใช่ ก็ยกฟ้องค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพี่เอาตัวอย่างคำพิพากษาขึ้นให้ดูนะครับซึ่งโดยหลักรายละเอียดสาเหตุที่ศาลพิพากษายกฟ้องเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็เนี่ยค่ะเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยตัวโจทก์ร่วมเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยแล้วก็เขาเนี่ยเบิกความกลับไปกลับมาไม่อยู่กับร่องกับรอยคือคำเบิกความเขาเนี่ยไม่น่าเชื่อถือเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ตัวจำเลยเนี่ยเขาไม่ได้มีเจตนาในการที่จะบุกรุกหรือว่าไปทำให้เสียทรัพย์อะไรเลย
พอเขาไปเช่าจากภรรยาคุณคุณจะทะเลาะกันแล้วเรื่องของคุณนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยที่เขาเรียกเงินค่าเสียหายมาสามล้านเป็นยังไง
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ อืมศาลเขาก็มองว่าโจทก์ร่วมเนี่ยเขากลั่นแกล้งเนาะให้เราได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าตัวเราเองก็เป็นคนที่ยากจนไม่ได้มีเงินอะไร
อืม อืม
ศาลเขาก็เลยกำหนดให้ตัวโจทก์ร่วมเนี่ยใช้ค่าทนายความให้กับจำเลยห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาทเลยอันนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายนะน้องน้องฟลุ๊กเรื่องค่าทนายใช้แทนในคดีอาญาเนี่ยเพราะว่ามันเรียกสิบสี่ทับหนึ่งมานะครับศาลเห็นว่าคือศาลต้องเห็นว่าไม่สุจริตจริงๆครับศาลถึงให้เขาใช้ค่าเสียหายขนาดนี้นะครับซึ่งพฤติการมันก็คงคงเป็นอย่างที่ศาลเห็นนะครับสุดท้ายเนี่ยศาลก็พิพากษายกฟ้องไปรู้สึกยังไงกับคดีนี้บ้างครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นคดีอาญาคดีแรกที่ทำแล้วเราก็ทำเต็มที่มากๆทั้งเตรียมคดีทั้งซักซ้อมพยานทั้งขึ้นศาลอะไรเงี้ยค่ะพอผลออกมาว่าคนที่เขาไม่ได้ทำผิดอะเนาะเขารอดไปเขาไม่ได้โดนพิพากษาอะไรก็ดีใจที่ได้ช่วยเหลือเขาอะค่ะ
อืม โอเคก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีๆแล้วก็แชร์ประสบการณ์ต่อสู้คดีที่น่าสนใจคดีหนึ่งก็เพื่อนๆดูไว้นะครับผมจะสรุปให้คือหนึ่งเนี่ยอย่าเอาคดีเรื่องเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องมาฟ้องกันแบบนี้นะครับเพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดฟ้องโดนฟ้องกลับเนี่ยติดคุกแน่นอนทั้งหลายหลายคดีที่เขาหลับหูหลับตาฟ้องมานะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการต่อสู้คดีอาญาเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นทนายใหม่ก็จริงแต่ว่าถ้าเราได้เตรียมคดีซักซ้อมพยานวางรูปคดีทำคดีอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อความถูกต้องนะครับมันก็สามารถทำให้เราชนะคดีได้โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณทนายฟลุ๊คมากเลยครับที่มาเล่าประสบการณ์ดีๆให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับก่อนจบคลิปนี้ไปนะครับหากถูกใจคลิปนี้น้องฟลุ๊คขอให้แฟนคลับช่วยทำอะไรกันครับ
ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ค่ะ
ช่อง srisunglaw เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทนายเพชรแล้วก็น้องๆทนายความสำนักงานนะครับแนะนำตัวอีกทีน้อง
ค่ะ ทนายฟลุ๊คค่ะ
ครับผมสวัสดีจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ